พอจน ต้องจากจรบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้าอยู่เมืองสวรรค์ อยู่ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่หอบเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ 2 ปี
หั่นเหยื่อกระปุ่นพี่น้อง เหยื่อกระปุ่นสาวน้อยก็สิมีกะหล่ำ เดี๋ยวสิมีอันปีกล้วยนำพี่น้องเอ้ย
อันนี้เหยื่อกระปุ้น กินหลายคนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้น้องๆ อยู่นำกันนี่แหละ เดี๋ยวสิแบ่งไปให้อ้ายนำพี่น้อง
อ้ายเพิ่นอยู่ไกลอยู่ดอก พระประแดงพี่น้อง อยู่อันสมุทรปราการพุ้นแหละ พระประแดงซอย 78 อ้าย เดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิไปหาเพิ่น สิแบ่งไปให้เพิ่นกินนำ เพราะว่าอ้ายอีกคนหนึ่งสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเพิ่นก็กลับแล้ว ตะกี้ตอนยังน้อยเนาะพี่น้อง เหยื่อกระปุ้นนี่มักแฮง ซื้อกระปุ้นเขาขายจับละ 500 เนาะพี่น้อง ตะกี้เข้าโรงเรียน บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เห็นเขากินก็นั่งเบิ่งเขากินอ้าปากแซวอยู่ เป็นตาอีโตนชาติเจ้าของ พอซุมื้อนี้ลูกสาวอยากกินหยังได้กินหมด แล้ว อันนี้เหยื่อกระปุ้นพี่น้อง เหยื่อกระปุ้น เดี๋ยวสิมีผักอีตู่เนี่ยพี่น้อง เจ้เพิ่น ผักอีตู่นี่เจ้เด็ดมาให้เด้อพี่น้อง บ่แม่นเด็ดดอกพี่น้องเอ้ยนี่ เจ้เพิ่นลกมาให้จากบ้านเพิ่น อยู่บ้านสวนเพิ่นปลูกเองพี่น้อง ปลอดสารพิษเด้อนี่ งามๆ พี่น้อง
ครับ สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมกับมื้อนี้มากินข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องสาวน้อยพาเฮ็ดพากิน CHANNEL <laughs> มื้อนี้เราก็สิมากินข้าวปุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสมาชิกใหม่เนาะ รายงานตัวแหน่ ชื่อหยัง
สบายดี ข้าพเจ้าชื่อเมย์ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อจ้า
สบายดี สาวพรใหญ่ไทยจ้า
พี่น้อง มื้อนี้เรามากินข้าวปุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า
ปะปิ
อีหยังเนาะ คือว่าเนาะ เพราะว่าหลายเนาะพี่น้อง กินกันเลย หมูแล้วสิว่าแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งแน่ ผักนี่เต็มกระโตกเลยพี่น้อง
พูดถึงพริก
ใส่เข้าไป ใช้บักงอก บักงอก นี่บักงอก ใส่เข้าไป
คืออะไรมา
ถั่วงอกจ้า
เอ้ย หยิบบักพริกให้
ถั่วงอกจ้า
อันนี้กะหล่ำปลี
อันนี้กะหล่ำปลี เดี๋ยวสิตักอันนั้นก่อน พี่น้องนี่ ยั่วๆ เลยจ้า เดี๋ยวตักกับน้ำตีนไก่มาใส่ กินสักสามตีนไก่ ครับ มื้อนี้ไก่หน่อยเด้อเธอ ปกติไก่มันจะแบบหลายเนาะ โอ้ ตอนเลือด ตอนเลือดแซ่บๆ ยั่วๆ เลยจ้า น้ำหนายั่วๆ เลยจ้า มาพี่น้องมา มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แบ่งมาพี่นะ กินจังได๋จังสิ
สู้ได้ยังเนี่ย แล้วกูคือบ่ได้ยังเลย จูหายเมื่อทุกคน จูลืมหายกู สู้เฮ็ดได้จังได จิตใจสู้ทำด้วยอะไรฮะ กูตำได้บักพริกกระเด็นเข้าตากูอยู่ เฮ้ย ใคร <laughs> ไผว่าสิกินแนวนี้ มาเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆ นำกัน
เอ้ย โดดไปไหนกินนะ
กล้องยังเป็นยังวูบวาบวูบวาบอยู่พี่น้องเอ้ย กล้องซะหน่อย ฉลองพี่น้องมื้อนี้ ถืกลอตเตอรี่ ฉลอง เลี้ยงก็มีแต่พี่น้องกันหมดแหละ อยู่นำกันนี่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่างๆ ก็มากินนำสาวน้อยเด้อ อยู่อันหน้าปากซอยเนาะ สุขสวัสดิ์ซอย 25 ร้านรถนมพี่น้อง อยู่ร้านรถนม ชิมมาก่อน คืออะไรเนี่ย อะไรคือเค็ม
แซ่บ
ผักเต็มเต็ม มักพริกนี่ก็เจ๊เอาให้พี่น้อง เจ๊เด็ดมาให้
สุดยอดเลย
มักพริกจะว่าแซ่บ ผักนางตู่ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ถนัดดอกใช้มือ สาวน้อยต้องกินใช้มือพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆ กันนี่ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เขาบอกว่าอะไรนะ ผู้ดีอ่ะ ถ้าเป็นผู้ดีก็ แซ่บเนาะ แซ่บ กินผักคะบ่ ผักคะพี่น้อง แซ่บๆ ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาวบ้านเฮา แซ่บมากเลย หมากพริกพี่น้อง หมากพริกนี่บ่ได้เผ็ดจักอี้พี่น้องเอ้ย
ใจเย็น ใจเย็น
หมากพริกใส่กะปิ ไม่เผ็ดเลย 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 อย่าปาก มันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดเลย
ข้าวมันด้วย
ข้าวเหนียวก็ไม่ต้องแซ่บท้อง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ
อันนี้คำเดียวพี่น้อง
แซ่บค่ะ เผ็ด
อ้าว แซ่บเลย ตี 2 ก็ยังไม่ส่ง นายเปิดไปเจอสารเลย
เจอสายเจอ น้ำตาไหลเลย น้ำปากปาก ล้อเล่น เอายัง
มันจะกินอยู่แบบ
บอกอีเตี๋ยว เยอะอย่างเลย สองใบ สามใบ
สองค่ะ
ออกมาตัวไหนเนี่ย
เออ ผักบ้านเฮาพี่น้องแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นหยังดอก
โดนๆยังได้กินเถื่อ นี่หยัง
แนมตอนผ่าน
ไม่พี่น้องผักเกษตร ใบบัวบก ผักอันนี้ชื่อมันทำไมขมไม่ใช่เหรอ ขมปะ
เบิ่งทรงบ่น่ารอด ตันยัง
น้องเมย์ว่าจังไดล่ะบอกพี่น้องเลยว่าแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอีหลี
คนยโสเด้อพี่น้อง ยโสโอหังพี่น้อง
อนาคตอนาคต
อนาคตที่ได้ไปอยู่ยโสพี่น้องเลย
อ๋อ
สาวหน่อยกับพ่อที่ได้อันไปถ่ายคลิปอยู่ยโสนะเพราะว่า มีพี่น้องไปอยู่ยโสเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีแฟนอยู่ยโส แซ่บ กินยำไหนก็แซ่บยำนั้น จักนาทีอะ10เหรอ
11ไป10ประมาณนี้ ก็บ่เอิ้น
เออโทรมา
มันจะมาไหม
มันมามันเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วมันมามันก็โดนไล่ออกเลย
ไหมกดไลค์กับมันมาก
แม่ก็ถิ่มก็ไหลเรื่อยๆอยู่ทางด่วน กินเรื่องเรื่องอะไร
สุดยอด
มื้อนั้นนั่งรถเมล์สายอะไรนะ
เอาอย่าง 82
104 อะนะ104
เพราะว่า140ก็แลนขึ้นแล้วนะ
บ่แม่น140บ่แม่น140
แต่เราคุณเราเคยสวนไปตามประทาน
ขึ้นไปนั่งเซยอีก
ยังจะแสลอยู่
แลนลงมาคือเก่า
บ้านอยู่ห้องลงมา
ฉันมาห้องก็ไปเลย
เกิดห้อง
เอามาห้องจะที่ไปตกใส่
ไปนนท์ไปแล้ว ปากเกร็ด
แต่เราบ่ฮอดดอก
พอเราเก็บเงินเขาก็ต้องถาม
เลยที่เข่งหนึ่งละ ไป
บางทีก็ยังบ่ฮอดเนาะบ่ฮอดบอลเฮาเด้อจ้ะ คนหลายได้ขึ้นไปเก็บคนอื่นก่อนได้จ้ะ
อืม
เผื่อมาฮอดเฮาอะ เลยบ่ลงอ่ะเนาะ
ทางด่วนปั๊บพักเลย
เออ เดี๋ยวลงมาใช้บัดนี้
มองทางด่วนลงมองลงจากทางด่วน
ผักอันนี้กินดี
อันนี้เหรอ
อืม
ไอ้บอบกทำไม
ผมหัก
ไม่ มัน
มันแก้อะไร
ที่เป็นกากขึ้นมาหาย เอาทำไมมีเกลือมันก็มีเกลืออยู่นี่
อ้าวผิด
ตำพริกเอาตา
มันผิดเหรอ
นึกว่าแก้ช้ำในเนี่ย ว่านาที่แม่นะแก้ช้ำใน ถ้าแก้ช้ำในเราต้องยาถ้าไปบ่แก้ช้ำในเนี่ยบ่ไปหาหมอดอก
กินแล้วผิวจะสวย
โอ้สวยมากเลย
ดูสวยมากสวยมากเลย
เอาลวก
สวยดูดาว
หมอหุงข้าว
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
ไม่ใช่ยังไปเป็นหลัง
บอมันเป็น
ไม่เห็นเหรอ
เออ แต่ก็เริ่มจางเมื่อก่อนมันเป็นเต็ม พอฝนอีกทีละ
พริกพี่น้อง
มันเปื่อย เดี๋ยวนี้ก็มีแต่บอล
พริกกะปิพี่น้องแซ่บๆคำละหมากมาละคำ อืมไม่เผ็ดเลย
ตู้ หม้อ
คือเส้นผม
ไม่เผ็ดเลย บ่แม่น
บ่แม่
เอา
มาถึงสาม
ตกใจ
อืม
ไปอีก
เป็นผมกับวัดสนแล้วก็เก็บอยู่ที่เนี่ย อยู่ในถ้วยเบียร์
ฮะ
นั่นน่ะเนาะ
เปิดประตูออกมากอ่ะติดมือเขาไปหอมของนำ
ผมไหนเนี่ยผมคนนาย
โอ้ยแป้งน้ำมาวันน้ำมาแตก
ได้เถอะลูกก็ลูกไป
เผ็ดคืออันนั้น
ได้บ่เห็นก็เกิดลูกค้า
เจ๊หม่อง
ที่แม่ดึงมาเลยนะมาตัก เส้นผม
โอ้ยพี่น้องเผ็ดว่ะพริกบ่เผ็ด
เห็นคันใหญ่ๆของเรา
เผ็ดแห้ง
ใหญ่
เห็นก่อนก็ลูกไปก็ต้องเห็นก่อน ขึ้นมาแล้ว
เผ็ดแล้ว เผ็ดเลยเผ็ดปะ
บอกหวานตุยๆรู้จักไหมหวานตุยๆนะ
บ่ไหวแล้ว น้ำตาไหล
เขาแกงทางอ่ะ
คือหยัง
บ่เห็นในคอนะคะ
บ่มีผักเสริม
ผักเติมบ่ไหม
อย่าทำผักเสริมมันกินผักผมเยอะ
มันขึ้น
บ่คือผักเสริมบ้านเฮา
แซ่บนะ มันแบบแซ่บ เออแน่
หลายๆนะ
คือหูใจเอ่ยแต่ว่า
ก็กินนะ
แดดมันแยงตา มันแนมบ่ได้
นั่นเมื่อก่อนจะมีในเป็ด
ตักมาเห็นยังเรากิน
แนมไปก็เห็นตาหน่อยตาใหญ่อยู่
ข้างหลัง ไม่เถอะ
หัวข่า
กินหัวขาไปเลย
ตักมาผีดู
ไป
ตักมาผีดู
ไอ้แฟนที่กินนะ ข่อยบอกกินค่ะ
ยังมา
มันเถอะนะเอาเรื่องไม่ได้
ป้าคมแท้ผักขาด
อ๋อ คม ถุงละ20 บาทนะ
ผม ก็เป็นผักขาดอ่ะ
มาละ10 บาทแล้ว
ต้องกินแบบนี้หน่อย
กินแบบว่าเห็นเลย
ก็ไม่ใช่หรอพี่น้อง
พูดพูด
ระวังน้ำนะ
พูดพูดระวังน้ำบอกปากมึง
ต้องน้ำกัดปาก กินได้พี่น้องระวังน้ำตักปากพี่น้องเลย
ห่อที่สอง
แต่พัก
ไม่ยังอ้วนเนาะ กินแต่พักแล้วอ้วนวะ เดี๋ยว
ไม่ตอนนี้กินผักไปตอนกลางคืนกินมาม่าเอง
ลูกไปเจอก่อน
ผักบุ้งที่หั่นอยู่
แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บหลาย พี่น้องอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปห้องอ้ายอีกจะเอาขนมจีนไปให้อ้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ที่ได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง
ไปห้อง
มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสาวหน่อยขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อได้เป็นกำลังใจให้สาวหน่อยได้เห็นคลิปต่อไปพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวหน่อยผ้าเห็ดผ้ากิน Channel เด้อพี่น้องสุดท้ายแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย